สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโอพระราม2นะครับ วันนี้โอพระราม2มีของดีของเด็ดพาทุกคนมาดูนะครับ เดี๋ยวรบกวนตากล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับว่าของดีของเด็ดวันนี้คืออะไรนะครับ ขณะนี้ที่เราเห็นกันอยู่ก็คือในเรื่องตัว Xpander GT 2022 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ย้ำว่าตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ ตัวโมเดลใหม่ที่เป็นโมเดลหน้า change ตัวใหม่นะครับ วันนี้จะพามาดูว่าโอตกแต่งและแถมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ด้วยความที่ว่ารถมันเป็นสีขาวนะครับ โอติดในเรื่องตัวโลโก้หน้าให้เป็นสีดำให้นะครับ กระจังหน้ามันเป็นสีดำเมื่อใส่โลโก้ที่เป็นสีดำกับรถสีขาว รถจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแต่งแบบมีไฟนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเปิดไฟให้ทุกคนดู แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือตัวนี้นะครับโอแถมฟิล์มที่เป็นเซรามิกของ Walk ให้นะครับ ความเข้มด้านหน้าที่ 60 รอบคันที่ 80 และก็ยังมีออปชันตัวอื่นอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างจะพาไปดูกันนะครับเอาละครับ เดี๋ยวพามาดูกันชัดๆนะครับ ใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง จุดเด่นไฮไลท์วันนี้นะครับ ก็คือในเรื่องตัวชุดแต่งที่มีไฟนะครับ เป็นตัวไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น LED ยังไม่พอนะครับ ยังมีโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ของดีของเด็ดย่านพระราม 2 มีที่นี่ที่เดียวกับโอพระราม 2 นะครับ หรือว่าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามโอเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ เข้ามาพูดคุยกันได้ ใครอยากได้แบบไหนเข้ามาคุยกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปกันในส่วนต่อไปนะครับ มาในส่วนต่อไปนะครับ คือด้านข้างเราจะพามาดูในเรื่องตัวชิ้นสเกิร์ตด้านข้างนะครับ สเกิร์ตด้านข้างเนี่ยก็จะลากยาวจนมาถึงด้านหลังนะครับ มีแถบดำตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ และไฮไลท์เด็ดด้านข้างครับนั่นคือเบ้ามือของแท้ Xpander นะครับที่เป็นเบ้ามือ Kevlar และยังมีกันสาดให้ด้วยนะครับ กันสาดตรงรุ่นเราติดให้ครบทั้ง 4 บานนะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับนิดนึงก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ New 2022 กับในเรื่องตัวไฟท้ายทรง T-shape นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะได้ความโดดเด่นความสวยงามของตัวบอดี้และที่เป็นไฮไลท์ตัวด้านหลังนั่นคือในเรื่องตัวชุดแต่งครับ ที่เราตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับและยังไม่พอกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถและจองในเดือนนี้นะครับผมมีในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วย 2 จุดนะครับผม นะครับที่เราโอพาดูไปเมื่อกี้ของแถมที่ว่าจุใจแล้วยังไม่พอยังมีอีกครับนั่นก็คือในเรื่องตัวนี้ครับมีพรม 6D ให้และก็ยังมีถาดท้ายวางของได้ด้วยนะครับเผื่อใครไปจ่ายตลาดแม่บ้านสายจ่ายตลาดพวกกับข้าวที่เป็นพวกแกงอะไรต่างๆนะครับจะได้ไม่เลอะพรมก็ยังมีในส่วนตัวนี้ให้ มาดูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในตัวห้องผู้โดยสารตรงคนขับนะครับนั่นก็คือในเรื่องตัวที่เป็นนี่ครับ จอเดิมนะครับแต่ว่าโออัปเกรดในเรื่องตัวมีกล่อง Android ให้นะครับตัวนี้จะเป็น RAM 4 ความจุ 64 สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับดู YouTube ได้ดูแผนที่ได้โดยที่ใช้จอเดิมไม่ต้องเปลี่ยนจอเดิมนะครับจอเดิมก็ยังสามารถเสียบโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto ดูแผนที่ได้หากตอนไหนอยากดูในเรื่อง YouTube ก็เสียบกล่อง Android ดู YouTube ฟังเพลงดูหนังได้ตามปกตินะครับผม และเรายังมีในเรื่องความพิเศษในเรื่องความปลอดภัยด้านหน้านะครับก็คือในเรื่องกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับพร้อม Memory Card ที่ 32 กิกนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยตลอดการเดินทางไม่ว่ารถคุณจะเกิดเหตุอะไรนะครับกล้องตัวนี้ก็จะบันทึกภาพไว้ให้คุณนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับเมื่อมีจอเดิมสามารถดู YouTube ได้แล้วนะครับในเรื่องตัวกล่องที่เป็น RAM 4 64 กล่อง Android นะครับและก็ยังมีจอกลางให้ด้วยนะครับที่ขนาด 12 นิ้ว สามารถทำให้คนอยู่ด้านหลังเนี่ยดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนได้นะครับถ้าบ้านไหนมีลูกๆมีเด็กๆนะครับสามารถเปิดการ์ตูนให้น้องๆดูผ่าน YouTube ได้เลยนะครับผมเพิ่มความ Entertainment ตลอดการเดินทางให้เด็กๆการเดินทางทริปนี้มีความสุขมากยิ่งขึ้น มาในส่วนต่อมานะครับที่เพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือในเรื่องตัว scuff plate ที่มีไฟนะครับเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็น scuff plate แบบมีไฟแบบ2ชั้นนะครับจะติดให้ครบทั้ง4ประตูนะครับทั้ง2ด้านเลยเพิ่มความสวยงามและตัวรถให้ดูหรูหราดูแพงมากยิ่งขึ้น เอาละครับทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยวันนี้โอจะสรุปโปรให้ฟังนะครับโปรตัวนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ1ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ2ไฟตัดหมอก LED นะครับ3ชุดแต่งรอบคันสามารถเลือกแบบได้นะครับมีทั้งแบบมีไฟและไม่มีไฟนะครับ4ฟิล์มหน้าเซรามิกรอบคันเลือกความเข้มได้นะครับ5พรม VIP นะครับ6 scuff plate แบบมีไฟนะครับ7กล่อง Android Auto พร้อมจอกลางนะครับของแถมอื่นๆอีกมากมายหลายรายการนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ว่าอยากได้แบบไหนสรุปโปรทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนี้นะครับโปรดาวเริ่มต้นที่ 49,900 นะครับได้ทั้งหมดนี้เลยค่างวดเริ่มต้นที่ 13,000 หากใครมีงบประมาณดาวเท่าไหร่ลองเข้ามาคุยกันได้ครับตัดตัวไหนออกต้องการเพิ่มตรงไหนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหวังว่าวันนี้คลิปนี้ที่โอทำมาให้ทุกคนได้ดูจะเป็นคลิปที่ทุกคนชอบนะครับและหวังว่าจะติดตามคลิปนี้กันต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าสนใจคลิปนี้อยากออกรถแบบนี้อยากแต่งแบบนี้ทักหาโอด้านล่างหรือโทรหาโอได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับฝากให้โอพระราม2ได้ดูแลด้วยนะครับวันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับโอนะครับวันนี้โอพระราม2มีส่งมอบรถให้กับพี่ก๊อฟจากกรุงเทพนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่ก๊อฟนิดนึงนะครับกับการบริการเรื่องตัวรถ
ได้
อะไรต่างๆว่าพี่ก๊อฟรู้สึกยังไงบ้างนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ได้ ได้ครับ
เรื่องการบริการเป็นไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
คือการบริการเนี่ยที่นี่ ผมมีข้อเปรียบเทียบนะตรงๆผมไปที่อื่นมาแล้วก่อนมาที่เนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยสำหรับผมมันคือ the best อะ
ครับผม
<laughs> ผมให้บริการอันดับหนึ่งอะครับเรื่องใส่ใจเรื่องคือเราไม่ต้องตามอะไรเลยเหมือนผมซื้อคุณโอ๋อย่างเงี้ย ผมแทบไม่ต้องตามอะไรเลยคุณโอ๋รายงานผมทุกอย่าง
ครับ
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยผมมีอันนี้ที่ผมมีข้อเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบสามที่แล้วอันนี้คือที่ที่สี่ ที่ผมต้องตามผมต้องแบบโทรถามผมต้องไลน์ถามตลอดเวลาต้องรอคำตอบแต่ที่นี่คุณโอให้คำตอบทุกอย่างผมไม่ต้องถามอะไรเลยคุณโอส่งให้ทุกอย่าง
เรียกว่ามีอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะทุกขั้นตอนที่ทำไปเช่น
ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่
รถติดฟิล์มแล้ว
ถูกต้อง
ทำนู่นทำนี่แล้วก็มีอัปเดตให้ลูกค้าได้ทราบความเคลื่อนไหวนะครับว่า
อ่าอ่า ใช่ครับ ทุกขั้นตอน
รถจะทันส่งมอบไหมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐานตัวผมละกันมาตรฐานการทำงานนะครับเรื่องตัวรถวันนี้ที่จัดโปรให้ไปเรารู้กันแต่ไม่ขอพูดออกสื่อตรงนี้แล้วกันขอไว้ใครที่ว่าใครอยากรู้หลังไมค์กระซิบมาถามแล้วกันนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ <laughs> อ่าติดต่อไม่ได้
มันออกไมค์ตรงนี้มากไม่ได้นะฮะแต่ว่าแง้มๆให้ดูนะฮะ
<laughs> อ่า
ตรงนี้นะครับโอเค เรื่องทั้งหมดวันนี้ที่ทำไปรถที่ทำมาเนี่ยถูกใจไหมครับพี่
ถูกใจมากครับถูกใจมากถูกใจทุกอย่างเลยตั้งแต่ข้างในข้างนอกแล้วก็ชุดแต่งอะไรเงี้ยถูกใจทุกอย่างเลยครับ
เรียกว่ารถคันนี้ออกมาสวยไม่แพ้ใครเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็คงฝากรีวิวการสัมภาษณ์ลูกค้าไว้เท่านี้นะครับอย่างสุดท้ายแล้วขอคะแนนเรื่องการบริการเต็ม100ให้เท่าไหร่ครับ
ครับ ให้พันเลยฮะ <laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่ก๊อฟหวังว่าถ้ามีลูกค้าเคสหน้าฝากแนะนำด้วยนะครับหวังว่าโอจะได้รับใช้แล้วก็ให้บริการพี่ก๊อฟแล้วก็เพื่อนๆต่อไปนะครับ
ได้ครับยินดี ได้ครับยินดีครับ
วันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับผมยินดีครับขอบคุณครับ